สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับฟุตบอลยังมีให้ตามลุ้นตามเชียร์กันครับไฮไลท์คืนวันนี้จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับก็ย้ำว่าเล่นเป็นระบบเหย้าเยือนนะครับคู่แรกไปที่เวลา 5 ทุ่มครับดินาโมทบิลิซีจากจอร์เจียครับจะเปิดบ้านเจอกับแอสทาน่าจากคาซัคสถานเกมแรกเสมอกันมา 1-1 ที่บ้านของแอสทาน่าโอกาสยังคงเปิดกว้างนะครับทบิลิซีเนี่ยก็ไม่น่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับอิมรานโอมาอุสมาเดกามาราตัวกินีนะครับหน้าเป้าเป็นดาวิดชวิตรัสเซ่นะครับกองหน้าตัวเก่งก็พร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับแอสตาน่านำโดยมาตินโตมาซอฟนะครับตัวรุกชาวโครแอตที่เหลือมีฟาเบียนอูเรกาตัวฝรั่งเศสครับข้างหน้าเป็นอาบัตเต็มเบตอฟหัวหอกชาวคาซัคสถานนะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยเขายังมองดินาโมทบิลิซีเป็นต่อกับการเล่นในบ้านเอาง่ายๆด้วยความที่เกมแรกเสมอกันมาครับนั่นหมายความว่าเกมนี้ทีมไหนชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีนะครับเอาง่ายๆเป็นบอลที่ค่อนข้างทันกันครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านทบิลิซีนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าโอกาสเสมออีกสูงมากนะครับใน 90 นาทีครับดังนั้นซื้อ 2 มุมวัดใจแอสทาน่าทีมเยือนประสบการณ์ในรายการนี้ก็ไม่ธรรมดาครับมีโอกาสจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ขยับไปที่เวลา 5 ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับคาราบักจากอาเซอร์ไบจันจะเปิดบ้านเจอกับเรดคอน ลินคอนเรดอิมจากยิบรอลตานะครับเกมแรกคาราบักบุกชนะมาก่อน 2-1 ถือว่ากุมความได้เปรียบไว้เยอะนะครับคาราบักชุดนี้มีตัวต่างชาติตัวที่น่าสนใจครับอัดเดลาชูแบร์ครับตัวรุกชาวฝรั่งเศสมีเรดอน ชีรานะครับกองหน้าอัลเบเนียครับนัดที่แล้วยิง 1 ประตูนะครับแล้วก็มีตัวริมเส้นอย่างเลอันโดอัลดราเดตัวริมเส้นตัวเก่งก็พร้อมลงมาลากเลื้อยนะครับในขณะที่ลินคอนเรดอิมก็มี 2 ตัวหลักเป็นตัวสเปนครับฮวมเปกับกิเก้โกเมสนะครับแล้วก็มีตัวเลียมวอลเกอร์ครับตัวริมเส้นทีมชาวอังกฤษนะครับก็เป็นตัวหลักในคืนวันนี้เหมือนกันครับแน่นอนก่อนเกมเขายังมองคาราบักเป็นต่อเยอะมากครับเอาง่ายๆในมุมคาราบักเนี่ย จริงๆเนี่ยเสมอก็เข้า แพ้1ประตูยังได้ลุ้นต่อเลยครับในมุมของลินคอนเรดอิมไม่มีทางเลือกครับต้องบุกมาชนะอย่างน้อยๆ1ประตูเท่านั้นนะครับผมว่ามีโอกาสโดนเพิ่มครับคาราบักประสบการณ์ในรายการนี้มีสูงโดยเฉพาะในรอบคัดเลือกนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเหนือกว่าทีมจากยิบรอต้าเยอะครับคาราบักการันตี2ลูกย้ำแค้นครับไปลุ้นเม็ด3คู่นี้เชียร์คาราบักเลยนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 1ตรงครับลูโดโกเรตจากบัลแกเรียจะเปิดบ้านเจอกับบัลคานีจากโคโซโวนะครับเกมแรกเป็นบัลคานีเปิดบ้านชนะมาก่อน 2-0 ครับลูโดโกเรตก็หลังพิงฝาครับต้องเน้นในเกมนี้สุดๆนะครับมีคราวกอนซาเวสมิดฟิลด์โปรตุเกสแนวรุกเนี่ยมีมาเทียสทิเซรานะครับตัวอาร์เจนไตน์ครับหน้าเป้าเป็นไคโอวีดาวหัวหอกชาวบราซิลครับพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับเบลคานี ผู้เล่นแกนหลักส่วนใหญ่เป็นทีมชาติโคโซโวเหมือนกันนะครับมีเคนดิมชีบ้าอัลเบียนรามานีนะครับรวมไปถึงเมริตอนโคเรนิก้าครับนัดแรกเนี่ยยิง 1 จ่าย 1 นะครับแถมจะมีมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างนัสมี่กริปชี่นะครับตัวอัลเบเนียเป็นตัวทีเด็ดอีกครับแน่นอนก่อนเกมลูโดโกเลตเป็นต่อแน่กับการเล่นในบ้านโดยเงื่อนไขเนี่ยลูโดโกเลตก็ต้องชนะ 2 ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับหากหวังจะลุ้นเข้ารอบในขณะที่เบลคานี่เนี่ยขอผลเสมอหรือแพ้ลูกเดียวก็ยังได้พลิกเข้ารอบผมดูแล้วไม่ง่ายสำหรับลูโดโกเรตครับบาลคานี่ทีมนี้ไม่ธรรมดาครับวัดใจบาลคานี่ทีมเยือนครับมีโอกาสสู้ได้เสมอได้หรือแพ้เต็มที่ไม่เกิน 1 ประตูนะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่แอสทาน่า คาราบักและเบลคานี่นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ